สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate Train นะครับ ก็วันนี้ผมจะพา นั่งรถไฟนะครับ จากสถานี Grindelwald ไปที่ Interlaken West เป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็นี่ครับ จากตอนแรกเราจะดูแผนที่กันนะครับ ก็คือเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วการเดินทางนะครับ จะเริ่มต้นจาก Grindelwald นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือของเราครับ แล้วก็ใช้เส้นทางรถไฟนะครับ ไปจนถึงสถานี Interlaken Ost นะครับ แล้วก็ต่อรถไฟไปที่ Interlaken West ครับ ขณะนี้นะครับ ขบวนรถไฟก็เริ่มต้นเดินทางนะครับ ออกจากสถานี Grindelwald ครับ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ แปดโมงเช้าของเวลาท้องถิ่นที่นั่นนะครับ ก็บรรยากาศนะครับจะเห็นว่าค่อนข้าง ชุ่มฉ่ำนะครับ เนื่องจากเช้าวันนี้นะครับ ก็ มีฝนตกมาก่อนนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็เลยแบบ อารมณ์เป็น สภาพฟ้าหลังฝน แล้วก็ พื้นดิน พื้นก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำน้ำฝนน้ำเม็ดฝน แล้วก็ต่อมานะครับ ขบวนรถไฟก็มาถึงที่หยุดรถนะครับ เป็น Grindelwald Terminal นะครับ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ ขบวนรถก็จะออกเดินทางต่อ แล้วก็เดี๋ยวรอชมบรรยากาศช่วงเช้าครับ คือ คลิปนี้ครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเป็น
โหอากาศตอนเช้าเย็นมาก
อะไรที่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็คือ
แถมมีฝนตกด้วย
ขบวนทางรถไฟเนี่ยก็คือจะเลียบกับแม่น้ำไปใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า อากาศมันเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำนะครับ ก็จะทำให้เห็น ว่าตัวน้ำในแม่น้ำนะครับ มันเป็น เหมือนกับ ละอองเป็นไอออกมาเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ
เนี่ยมันเป็นหมอกเราเนี่ยเนี่ยเลยเลยปะ
ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า เฮ้ย ตอนแรกเราก็
ข้างหน้าน่ะ
เราก็นึกว่ามันมันมีหมอกหรืออะไรนะครับ
น้ำมันเย็นมากแน่ๆเลยอ่ะ
แต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เห็นไหม
ว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่
มันเป็นละอองแบบ
มันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
ขึ้นมาเลยอ่ะไม่เป็นไรถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่า
เออเออมันเป็นหมอกเหรอหรืออะไรอ่ะ
น้ำในแม่น้ำนะครับ มันมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนะ
เห็นใช่ไหม
เย็นมากๆนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ ขบวนรถไฟก็มาถึงสถานีสกาเบนดินะครับ ก็ จอดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อครับ Grindelwald เองนะครับ ก็เหมือนเป็นเมืองในหุบเขาครับ ซึ่ง การเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ เป็นทริปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นวันก่อนหน้านั้นก็สามารถไป กลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นของผมได้ครับ ก็คือ ผมเดินทางจาก Interlaken Ost ครับ แล้วก็มาที่ Grindelwald ครับ ซึ่งเป็นเมืองในหุบเขาเพื่อที่ว่าจะเดินทางไปยัง Grindelwald First นะครับ ซึ่งจะเป็น จุด ที่ขึ้นเขานะครับ ก็คือจะเป็นกระเช้าพาเราขึ้นเขาไปข้างบนนะครับ ก็ ข้างบนนะครับก็จะม เป็น เหมือนกับร้านอาหารแล้วก็เป็นจุดชมวิว สถานีบนยอดเขานะครับ แล้วก็วิวสวยๆมากมาย มีทั้งทะเลสาบที่เราสามารถเดินเล่นไปได้ แล้วก็ รวมถึง สะพานที่เขาทำเป็นเหมือนสะพานเหวนะครับ สะพานที่แบบ ให้เราเดินเป็น cliff walk นะครับ เดิน บนหน้าผาว่างั้นเถอะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟนะครับ ก็วิ่งมาได้สักพักนะครับ แล้วก็มาจอด รอ คาดว่าจะรอหลีกกันนะครับ รอ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีขบวนรถครับวิ่งสวนมาอ่าว่าแล้วก็มาแล้วนะครับนี่ครับ ซึ่งทางรถไฟในช่วงตอน ทาง Grindelwald ไปยัง Interlaken Ost เนี่ยครับก็เป็นทางเดียวนะครับ ฉะนั้น ขบวนรถไฟเนี่ยถึงจะต้องมีการรอหลีกกันครับ แต่ก็อย่างเช่นที่ผมได้บอกไปยังคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือ รถไฟสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับเขาค่อนข้างตรงเวลานะครับ ก็คือเวลาที่บอกคาดว่าจะไปถึงเนี่ย estimate time ของเขาเนี่ยว่า จะไปถึงสถานีนี้ เวลาไหนอะไรยังไงเนี่ยครับ ก็คือเขาไปถึงแบบตรงเวลานะครับ ช้าสุดที่ผม เจอมานะครับ ก็ช้าประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเองนะครับ รวมถึงเที่ยวรถไฟเขาเนี่ยครับ ก็คือถี่มากจริงๆนะครับ แม้กระทั่งอย่างตัว Grindelwald เองเนี่ยครับ ก็คือ เป็นเมืองปลายทาง ที่อยู่ในหุบเขานะครับ แต่ว่ามีรถไฟถึงเที่ยงคืนนะประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งเลยนะครับ แล้วก็รอบรถเนี่ยก็คือแต่ละรอบเนี่ยห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมง คือแบบ รอบรถเขาถี่มากครับ ฉะนั้นการเดินทางด้วยรถไฟสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมถือว่าสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ ถ้าแบบว่าเรามาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแล้วเราซื้อ ตัว Swiss Pass นะครับ มันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ รถเรือรางนะครับ ก็คือขึ้นรถเมล์รถไฟ ขึ้นเรือนะครับ เป็นต้นนะครับ รถรางหรือขึ้นกระเช้าบางที่นะครับ ก็คือ มันรวมอยู่ในนี้แล้ว แล้วการขึ้น ตรงจุดที่เราขึ้นได้โดยใช้ Swiss Pass เนี่ยคือมันง่ายมากก็คือ เราเดินขึ้นรถได้เลยครับ ก็คือตัวเปล่าๆเลยนะครับ เดินเลยไม่ต้องไปซื้อตั๋วไม่ต้องเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นครับ แต่แค่ว่าให้เราพกตัวเอกสาร อาจจะเป็น paper หรืออาจจะเป็นตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ในโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าหากว่ามีพนักงานมาเรียกตรวจตั๋วเนี่ยก็คือจะสามารถ ให้เขาตรวจตั๋วได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนรถไฟนะครับก็ค่อยๆวิ่ง ลงเขามาเรื่อยๆนะครับ อ่าใช่
สวยมาก
ครับก็ลองสังเกตตรงเสาเนี่ยครับเดี๋ยวดูเสาถัดไปนะครับ จะมีเป็นเหมือนตัวเลขแล้วก็เป็น ลูกศรชี้ลงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่บอกความลาดชันนะครับ ว่าทางรถไฟนี้ลาดชันขนาดไหนครับ ตอนนี้นี่ครับทางรถไฟก็กลับมาข้ามตัวแม่น้ำนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นตลอดทางนะครับว่า บรรยากาศยามเช้าอาจจะด้วยเรื่องอากาศเย็นนี่แหละครับทำให้ตัวน้ำเนี่ยมันกลายเป็นไอเป็นหมอกขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้รถไฟนะครับก็ออกเดินทางต่อครับ โดยตอนนี้ครับก็มุ่งหน้านะครับไปสู่ สถานีที่เป็นเสมือนชุมทางนะครับ อ่าซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเจอ ต่อไปนะครับ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะถึงแล้วล่ะครับอ่ะว่าแล้วก็มาถึงนะครับ นี่นะครับสถานีนี้ก็เป็นเสมือนชุมทาง ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นทางที่มาจาก เลาเซอร์บูเนนครับ โดยที่สถานีนี้นะครับก็ชื่อสถานีสไวรูชิเนนนะครับ ก็เป็นเสมือนชุมทางนะครับ นี่ทางด้านซ้ายมือเราที่ผ่านไปนั่นนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่มาจากเลาเซอร์บูเนนซึ่งขบวนรถไฟที่เรานั่งมาจาก Grindelwald นะครับ ก็ จะมาจอดที่นี่นะครับ โดย หัวขบวนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสไวรูชิเนน นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเมื่อจอดรับส่งผู้โดยสารเสร็จครับ รวมถึงบางขบวนเนี่ยก็คือเขาจะมีขบวนรถไฟจากเลาเทอร์บูเนนครับมาต่อท้ายขบวนรถไฟแบบนี้นะครับ แต่พอต่อท้ายประกบกันสองขบวนเสร็จ ก็ออกจากสถานีสไวรูชิเนนนะครับ แล้วก็ มุ่งหน้าสู่สถานี Interlaken Ost ต่อไปครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศตอนเช้าก็คือแบบว่า มันมันน่าจะเย็นมากนะครับ น้ำมันถึงขึ้นมาเป็นไอแบบนี้อย่างที่เราเห็นมาตลอดทางครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนรถไฟก็ออกเดินทางมาแล้วครับ แล้วก็ กำลังจะเข้าสู่เมืองนะครับ ออกจากเขามุ่งสู่เมือง
น้ำเป็นหมอกเลยอะเย็นอากาศเย็นมาก นี่ ไปเลยไปเลย เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้ขบวนรถไฟนะครับก็ได้ลงจากภูเขานะครับ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ที่ราบครับ ก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่เขตเมือง Interlaken ต่อไปครับ
อ๋อ มีท้ายขบวนมาต่อแล้วแบบว่าแบบเมื่อวานเลยที่ว่า ขบวนจากไอ ชื่ออะไรนะ เราเทิร์นบูเนนมาต่อท้าย
เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีครับขบวนรถไฟ มาถึงสถานีไวเดอร์สวิลครับ ก็เป็นสถานีก่อนที่จะถึงสถานี Interlaken Ost นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นสถานีที่เราจะต้องไปต่อขบวนรถไฟครับ โดยเมื่อเราถึงสถานี Interlaken Ost ซึ่งผมอยากจะเดินทางไปที่สถานี Interlaken West นะครับ เราจะต้องไปลงรถไฟขบวนนี้ที่นั่นนะครับ แล้วเราก็จะต้อง เปลี่ยนชานชาลาเปลี่ยนขบวนรถนะครับ ซึ่ง เมื่อเปลี่ยนนะครับ เราก็จะต้องขึ้นรถไฟขบวนโดย ขึ้นไปอีกแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะไปถึงสถานี Interlaken West นะครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนรถไฟนะครับ ก็ได้ออกจากสถานีไวเดอร์สวิลมาแล้วครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่สถานี Interlaken Ost นะครับ เราใกล้จะถึงปลายทางใน ตอนแรกของเราแล้วนะครับ โดยเส้นทางช่วงนี้นะครับ เท่าที่เห็นก็ น่าจะอยู่ในระหว่างการปรับปรุงก่อสร้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะ ปรับปรุงอะไรยังไงบ้างครับ ก็ เส้นทางโดยเส้นทางช่วงนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นทางเดียวอยู่นะครับ แล้วก็เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ ขบวนรถไฟนะครับ ก็ได้เลี้ยวโค้งเข้าสู่สถานี Interlaken Ost นะครับ
อ๋อนี่เข้าสถานี Interlaken Ost แล้ว
โดยถ้าทางด้านขวาของขบวนรถเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ คลิปก่อนหน้าหน้านั้นนะครับ ก็ผมได้นั่งรถไฟนะครับจากลูเซิร์นมาที่สถานีแห่งนี้ครับ สถานีแห่งนี้ก็เสมือนเป็นสถานีชุมทางอีกอีกที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าจากขบวนรถเนี่ยขบวนที่มาจาก Grindelwald เนี่ยครับก็มาสิ้นสุดที่นี่ก็จริงนะครับ แต่ว่าในอีกชานชาลาหนึ่งชานชาลาอื่นๆนั้นนะครับ ก็คือขบวนรถเนี่ยยังสามารถวิ่งผ่านสถานีนี้และต่อไปยังสถานี Interlaken West นะครับ แล้วก็ไปต่อได้อีกครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะต้องลงรถไฟที่สถานีนี้ครับ ซึ่งนี่ครับเราถึงตรงชานชาลาแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายนะครับจะไปขึ้นรถไฟอีกหนึ่งขบวนครับ
ตอนนี้เราก็
ครับและตอนนี้เราก็ขึ้น
มาต่อรถไฟนะครับโดยออกจาก
รถไฟอีกหนึ่งขบวนนะครับมา
ที่ชานชาลาที่เก้า
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีครับ
ใช่
เราก็ออกเดินทางต่อจากสถานี Interlaken Ost นะครับ
อืม นั่นนะครับ ขบวนสีเหลืองๆคือขบวนที่เรา
เป็นระยะทางหนึ่งสถานีที่เราต้องไปครับ
ลงมานะครับ แล้วเราก็ต่อรถไฟไป
โดย
Interlaken West ครับใช้เวลาเดินทางประมาณสามนาที
เส้นทางรถไฟนี่อย่างที่เราเห็นนะครับขบวนรถไฟที่เราเห็นอยู่ตรงนั้น คือขบวนที่เราขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งก็สิ้นมันจะสิ้นสุดปลายทางตรงนั้น
โอ้
แต่นี่นะครับ เราจากชานชาลานี้มันมีทางรถไฟที่ไปต่อซึ่งตอนนี้ก็ข้ามแม่น้ำอาเร่นะครับ
เร็วเร็วถ่ายถ่าย
ก็น้ำน้ำที่นี่แบบ
โอ้สวยมาก
มันแบบสวยมากครับ เป็นแบบสีฟ้าครามเลยครับ แบบสวยจริงนะครับแล้วทางรถไฟนะครับก็
อินเทอร์ลาเกน
เหมือนเลาะเลาะตัวภูเขานะครับ โดยเลียบแม่น้ำไปด้วยนะครับ
โอ้เมืองเขาสวยมาก
ซึ่งอีกฝั่งของแม่น้ำก็คือตัวเมือง
โอ
Interlaken Ost นั่นเองครับ
้
อ่าไม่ใช่สิครับ
ตอนนี้เราอยู่ณเมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับ
ต้อง เรียกว่าเมือง Interlaken นะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ พอเลาะแม่น้ำไปได้สักครู่นะครับ อีกสักพักครับ ตัวรถไฟครับก็จะเดี๋ยวจะวิ่งข้ามแม่น้ำกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็แปลกดีนะครับ
นี่ครับโอกลับมาข้ามแม่น้ำอีกรอบหนึ่งโอ้โห
ข้ามไปแล้วก็ข้ามกลับในเวลาแป๊บเดียวนะครับ
สวย
นะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีมากครับ
จริง
สภาพเมืองสวย แล้วก็มีแม่น้ำมีภูเขา มีทะเลสาบสอง
เราลงรถไฟมาแล้วนะครับ
สองข้างครับ ซึ่งตอนนี้เวลา
อันนั้นคือทิศทางที่รถไฟจะมุ่งหน้าไปนะอินเทอร์ลาเกน
เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ เราก็มาถึงสถานีปลายทางของทริป
อ้าวไม่ใช่ครับ นี่ก็คือสถานีอินเทอร์ลาเกนเวสต์นะครับ
ครั้งนี้ครับก็คือสถานี Interlaken West ครับ เอาละครับก็ในคลิปนี้นะครับเมื่อมาถึงรถไฟก็ออกต่อนะครับ
อ่า
ส่วนผมก็จะเดินผ่านโถงสถานีนะครับ แล้วก็ไปยังที่พักนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
จากนี่ครับชานชาลาเราเข้ามาก็เป็นห้องโถงสถานี มีพวกร้านค้าแล้วก็ออกไปทางถนนนะครับ